ข่าวดีเจาะน้ำบาดาลฟรีทั่วไทยทั่วประเทศใครสนใจลงชื่อด่วนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะก็มาบอกข่าวดีนะคะตอนนี้นะคะกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะได้ประกาศเจาะน้ำฟรีนะคะสำหรับใครที่สนใจลงชื่อไว้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะเจาะฟรีทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรนะคะจะต้องดีใจกันแน่ๆนะคะเพราะว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะได้จัดโครงการเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะอันเนื่องมาจากปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดกันนะคะก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะปีนี้มีปริมาณฝนตกน้อยมากๆเลยนะคะอีกทั้งสำรวจพื้นที่น้ำบาดาลแล้วพบว่ามีน้ำคงเหลืออีก สามหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเท่านั้นเองนะคะ สำหรับโครงการเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะที่สำคัญโครงการเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรนี้นะคะรัฐบาลทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะโดยเหตุนี้ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะจึงเร่งขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล สองพันสองร้อยแปดสิบแปด บ่อทั่วประเทศพร้อมทำ ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือประชาชนนะคะแจกน้ำบาดาลสะอาดไปแล้วกว่า ห้าจุดห้า ล้านลิตรนะคะเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คือเจาะน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บ่อนะคะและเจาะ ไปแล้วนะคะให้ประชาชนที่เดือดร้อนไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้า บ่อนะคะนอกจากนี้ ยังทำการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาล สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บ่อแล้วก็ซ่อมแซมระบบประปา สามร้อยสามสิบ แห่งซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำ สองร้อยห้าสิบสาม แห่งและแลกจ่ายน้ำบาดาลสะอาดให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำไปแล้วกว่า ห้าล้าน ห้าแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ลิตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่จะทำขึ้นมาเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะให้มีน้ำบาดาลไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มและกรอกข้อมูลนะคะได้ที่เว็บไซต์ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะมีข้อสงสัยหรือรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือประชาชนนะคะ ในสถานการณ์ภัยแล้งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะโทรสายด่วนนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ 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 นะคะหรือ ศูนย์ สอง หก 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 เจ็ด ศูนย์ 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 นะคะกดหนึ่งตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา สามสิบ นาทีของทุกวันนะคะ จนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลายลงนะคะพี่บุ๋มก็นำข่าวดีมาบอกกันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ ก็มี พี่น้องเกษตรกรนะคะ สอบถามทางแฟนเพจกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าเกี่ยวกับการเจาะน้ำบาดาลฟรีมีจริงหรือเปล่า วันนี้ก็นำข้อมูลดีๆมาฝากกันแล้วนะคะ ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ